สวัสดีนะคะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้มาดู อีกมุมหนึ่งนะคะ วันนี้มี ทะเลนะคะ ทะเลหมอก ใครเคยเห็นหรือเปล่าเนาะทะเลหมอกที่ภูเก็ตนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ วิ่งผ่าน น้องช้างไปนะคะดู เป็นอยู่ที่สวยมากเลยนะคะ เราเห็นน้องปุกกี้ยืนอยู่นะคะนู่น พายซิโกอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็วิวของเรานะคะ ก็เรียกทะเลหมอกนะคะ ตอนนี้ที่ภูเก็ต หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่มืดอะไรนะคะ มืดหมอก หมอกวิ่งผ่านนะคะ ตอนนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนกับอยู่บนสวรรค์เลยนะคะแม่แม่จ๋าดูสวยงามมาก <laughs> เอ้ยนะ ใครไม่เคยเห็นทะเลหมอกต้องมาที่ภูเก็ตนะคะ บรรยากาศของแท้สวยมากเลยนะคะ อันนี้อยู่ใน คลิปเนาะไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่า ดูน้องช้างนะคะ ก็ยืนโยก เราอาบน้ำอีกแล้ววันนี้ ปุกกี้ก็จะดื้อกว่าเพื่อนนะคะป้องไปเหลืองๆขาวๆ พายซิโก้ก็อยู่ด้านบนเลยนะคะนู่น มีหมอกผ่านบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็วิวบรรยากาศอีกทางหนึ่งนะคะ ด้านหนึ่งสวย มองไปนะคะอยู่ข้างถนน ใครๆก็เรียก <laughs> ต้องกลับมองไปนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศเป็น วิวธรรมชาติมากๆเลยนะคะ กลับมาดูวิวด้านบนนะคะดูค่ะ เหมือนสวรรค์มากเลยนะคะดูหมอกปิดคลุมพระใหญ่หมดเลยนะคะที่จริงจะเห็นองค์ พระองค์ใหญ่ๆมองไปแล้วก็จะเห็นน้องช้างด้านล่าง นี่พายซิโก้นะคะ สวัสดีแล้ว โน่นพ่อควานโยนสับปะรด กรีดกราดกันใหญ่เลย เอารถหญ้ามาลงอะค่ะ เห็นซาเล้งผ่านร้องกันใหญ่เลยนะคะกรีดใหญ่เลย เหมือนไหมคะเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะคะบรรยากาศแบบ สุดยอดมากเลยนะคะ ไม่หมอก ทะเลหมอกนะคะเริ่มลอยไปทีละหน่อยละหน่อย สวยงามมากๆเลยนะคะวันนี้ วิวทะเลก็มีมีหมอกเหมือนกันมองไปเห็นน้องช้าง นั่งชมวิวดูน้องช้างนะคะบรรยากาศดีมากๆเลย วันนี้มาเห็นพระองค์ใหญ่ๆนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูค่ะ ลอยผ่านไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าของแท้นี่เห็นสวยงามมากเลยนะคะ หมอกควันลอยไป มองดีๆนะคะแม่แม่จ๋าสวยมากๆเลยค่ะ นู่นค่ะเป็นก้อนขาวๆนี่เขาเรียกหมอกนะคะ ที่เรามองเห็นในคลิปนี้ค่ะ ทะเลหมอกนะคะนู่น เริ่มซาไปแล้ว ลอยไปเรื่อยๆนะคะนู่น นู่นมีอีกขาวๆกำลังลอยมานะคะเป็นชุดๆ เขาเรียกทะเลหมอกนะคะ อยู่ที่ภูเก็ต นานๆจะเห็นทีหนึ่งนะคะ จากบรรยากาศที่หลังฝนตกแรงๆ นู่นค่ะขาวๆนะคะ แม่มองเห็นอยู่เนาะอันนี้ก็พายซิโก้ เราอยู่ด้านบนก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ อยากให้แม่แม่ดูหมอกควันด้วย ทะเลหมอก นี่ค่ะขาวๆลอยมาหน้าจอนี้เป็น หมอกทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องของเรานะคะ วันนี้ดูทะเลหมอกกันนะคะ วันนี้ รีบมาถ่ายเลยนะคะ อยากให้แม่ๆได้เจอนะมันสวยงามมาก รีบใกล้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วตอนนี้ เริ่มชัดแล้วนะคะ ตอนนี้ จะลอยไปเรื่อยๆนะคะ ทะเลหมอกนี่ค่ะ หายหมดแล้วจะไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะคะ เป็น อ้อมภูเขาไปนะคะ ทีละหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ